สวัสดีครับ วันนี้ผมนำพระเครื่องนะครับ เป็นเหรียญของพระอริยสงฆ์ทางภาคอีสานมาให้พี่ๆและเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เหรียญที่นำให้ชมเนี่ยเรียกว่าเหรียญนาคปกนะครับ เป็นของหลวงปู่จื่อวัดเขาตะเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมิ แต่เหรียญรุ่นนี้เนี่ยจัดสร้างออกโดยวัดแจ้งนอกจังหวัดนครราชสีมานะครับ เรียกว่ารุ่นเจริญพร เดี๋ยวผมให้พี่ๆและเพื่อนๆดูหน้ากล่องก่อนนะครับ อันนี้หน้ากล่องจะบอกไว้นะครับ ว่าเหรียญนาคปกหลวงปู่จื่อนะครับ พันธมุตโตเจริญพร ออกณวัดแจ้งนอกนะครับ ปลุกเสก 15 ธันวา 2558 นะครับปลุกเสกวันที่ 15 ธันวา 2558 เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเหรียญ เหรียญเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ห่วงตันนะครับ ตรงห่วงเนี่ยจะตอกตัวหน้าไว้นะครับ ถ้าส่องด้วยกล้องส่องพระจะเห็นชัดเจนนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์นาคปก ก็คือคล้ายๆหน้าปกของหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่ระยองปี 2518 นะครับ โดยจะบอกไว้ว่าหลวงปู่จื่อนะครับ พันธมุตโตที่ระลึกครบ 6 รอบนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดตอกด้านข้างของเหรียญนะครับ อันนี้พอดีผมไปค้นเจอนะครับ ก็เลยนำมาทำเป็นคลิปให้พี่ๆและเพื่อนๆได้ชมกัน ด้านล่างก็จะมี number หมายเลขตอก อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงผิวออกลุ้งๆนะครับ ส่วนเรามาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังก็จะบอกไว้ว่าเมตตามหานิยม ซึ่งก็จะพุทธคุณของหลวงปู่จื่อเนี่ยก็จะเน้นเมตตามหานิยมบารมีนะครับ ค้าขายดีอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ด้านอื่นเนี่ยก็มีครบทุกด้านเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นยันนะครับ ประจำองค์ของหลวงปู่จื่อนะครับ หลังเหรียญจะบอกไว้ว่า 1 มกราคม 59 นะครับ โดยที่กล่องบอกไว้ว่าปลุกเสกธันวา 58 ใช่ไหมครับ ก็พระน่าจะสร้างปลายปีนะครับ ปลุกเสกเสร็จก็ออกต้นปีนะครับ ปีใหม่พอดี 1 มกราคม 59 วัดแจ้งนอกอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงปู่จื่อที่น่าใช้นะครับ โดยที่วัตถุมงคลของหลวงปู่จื่อเนี่ยรุ่นที่ได้รับความนิยมเนี่ยก็มีหลายรุ่นเลยนะครับ แต่รุ่นที่นำให้ชมเนี่ยค่าความนิยมยังไม่แพงนะครับ อยู่ที่หลักร้อยต้นๆพี่ๆและเพื่อนๆถ้าเจอกันเนี่ยก็หาบูชาได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าพุทธคุณของหลวงปู่เนี่ยอย่างที่บอกเหมือนหลังเหรียญเลยนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ ก็โชคลาภบารมีนะครับ ขอให้เป็นวัตถุมงคลที่หลวงปู่เนี่ยได้อธิษฐานจิตหรือปลุกเสกนะครับ ก็น่าใช้ทุกรุ่นเลยน่าบูชาแล้วก็น่าสะสมนะครับ เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยท่านเป็นเรียกว่าเทพเจ้าแห่งสายน้ำนะครับวันนี้ก็ฝากพี่ๆและเพื่อนๆช่วยติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ